สวัสดีครับ จากคลิปก่อน นำเสนอคลิปเกี่ยวกับข้าวต้ม แล้วมี inbox เข้ามา อยากให้ทำข้าวต้มทะเลให้ชม ครับ วันนี้จึงจัดให้ ข้าวต้มทะเล แต่ก่อนรับชม กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กันหน่อยนะครับ แล้วเรามารับชมคลิปกันเลย ข้าวหุงแล้ว ตั้งน้ำครึ่งหม้อ ผงปรุงรส วันนี้รับจ้างมาเป็นเชฟงานใหญ่หน่อย วันนี้จึงทำหม้อใหญ่ รากผักชีกับรากขึ้นฉ่าย ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ตั้งฉ่าย เพิ่มความหวานให้น้ำซุป พริกไทย ชิมหน่อย ซุปก้อน กระเทียม เกลือ ซอสปรุงรส ขิง ใบขึ้นฉ่าย เป็นอันเสร็จครับ น้ำซุปใส่ข้าวต้ม ตั้งน้ำใส่ตะไคร้ใบมะกรูด เราจะมาลวกอาหารทะเล ใส่เพื่อดับคาว เกลือ พอเริ่มเดือด ใส่กุ้งกับปลาหมึกลง ไม่ต้องสุกมาก ตักขึ้น ปลาหมึกลวก กุ้งลวก เราตั้งไฟอ่อนสำหรับน้ำซุป พอเดือดอีกรอบนำเนื้อปลาลง เหมือนกันครับ ไม่ต้องสุกมาก แล้วตักขึ้น ตักข้าวใส่ถ้วย ตักน้ำซุปลงถ้วยข้าว นำปลาหมึกและกุ้งลงชาม ตามด้วยเนื้อปลา ต้นหอมผักชี ใบขึ้นฉ่าย กระเทียมเจียว พริกไทย พริกป่น พริกน้ำส้ม น้ำตาล น้ำปลา สามารถปรุงตามชอบ พอดีทำน้ำจิ้มแบบเต้าเจี้ยวไม่ทัน ไว้โอกาสหน้ามีเวลาจะมาทำให้ชมกันนะครับ ครับ สุดท้ายท้ายสุด กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ และขอขอบคุณที่กรุณารับชมคลิปกันจนใกล้จบ หากมีข้อติชม ข้อเสนอแนะ และอยากสอบถาม หรืออยากชมเมนูอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ